สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด แอดไนก็เชือมแปนะคะเนาะ เมื่อกี้แอดก็ช่วยเช็ดน้ำที่ฝนมันไอ้นี่ใส่เนาะ ร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้คนละมือ กระดอกเท่าที่เมียงดงเดียวเมื่ออีดกาเท่าอยู่ตวน กระดอกเอาที่เมียงดงเดียวดอก
เล็งก่อน โอเค ได้อยู่
ตาโรตีสิเว้ย เจาะแป้งขี้โตในตวน
โอเค ทีนี้เราก็จะมาวิ่งตรงกลาง ก่อนที่เราจะเชื่อมแปกลางนี่ เราหาจุดศูนย์กลางให้ได้ก่อน พี่น้องเอ้ย
จุ่มอีก
หาจุดศูนย์กลางให้มันได้ซะก่อน เพื่อความตรงกลางมากที่สุด หาจุดศูนย์กลางได้ป่ะนี่ได้ ว่ามันกลางอยู่ตรงไหน
ได้ไหมตา
เจอจุดศูนย์กลางแล้ว ฝั่งนี้กับฝั่งนั้นก็ต้องเหมือนกัน พอเราได้จุดศูนย์กลางแล้วก็เอาไอ้นี่นะท่าน ตั้งกิโลกิโลขึ้นไป เดี๋ยวเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเท่ากันเราใช้เชือกทุกท่าน หรือไม่ก็อะไรก็ได้ที่มันตรงๆหน่อย แต่ส่วนใหญ่เขานิยมใช้เชือก เดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้ตรงไหม อันนี้ตรงอยู่ เดี๋ยวผมใช้อันนี้เลยแทนเชือก ใช้ เหล็กตัวนี้น้องท่านแทนเชือกนะ
ไม่ถึงเด้อ
โอ้ ไม่ถึงเว้ย ขาดหน่อยเดียวเว้ย เอาให้มันรู้เฉยๆแหละว่ามันตรงหรือไม่ตรง อึ๊บ โอเค แค่นี้ นะทุกท่าน เราวัดข้างหนึ่งตรงแล้วก็ข้างโน้นเราก็ไม่ต้องวัด ข้างโน้นเราไม่ต้องวัดนะท่านวัดข้างเดียวนะข้างโน้นมันต้องตรงอยู่แล้ว ถ้าเราตัดเหล็กมาเสมอกันนะ โอเค เสมอแล้ว <coughs> หรือใครจะใช้เชือกก็ได้ ตอนนี้เราโอเคแล้ว ตรงแล้วเชื่อม มือก็จะเปียกนิดนึง เช็ดเอา เหล็กแปรที่ผมใช้ก็จะเป็นนิ้วคูณนิ้วนะท่าน เชื่อมที่ผมเชื่อมอยู่นี่ก็จะเป็นการเชื่อมเต็มนะท่าน ไม่ได้ แพ็คเอานะ เชื่อมเต็มเลยนะครับ เชื่อมเต็มหน้างานเลย เต็มหน้าของเหล็กเลย เพื่อความคงทน แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆ ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมฝั่งนี้ สังเกตดูมันจะมีเสียงน้ำเดือดนะพี่น้องเอ้ยเนื่องจากเหล็กมันเปียก
นี่ก็สวัสดีค่ะ